ออทิสติกคือโรคที่เกิดจากความผิดปกติทางสมอง ทำให้ผู้ป่วยมีปัญหาในการสื่อสาร กระบวนการคิด พัฒนาการล่าช้า ทำให้พวกเขาต้องการความใส่ใจเป็นพิเศษ
เด็กออทิสติกเนี่ยนะครับในส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีความต้องการความช่วยเหลือเนี่ยอยู่หลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเตรียมความพร้อมด้านพัฒนาการนะครับเพราะเด็กเนี่ยจะมีข้อจำกัดเรื่องการพูด การสื่อภาษา แล้วก็ส่งผลต่อเรื่องไปการเรียนรู้ แล้วเด็กบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรม เช่นสมาธิสั้นนะครับหรือว่ามีพฤติกรรมแปลกๆเช่นกระตุ้นตัวเอง เพราะฉะนั้นกิจกรรมหรือความช่วยเหลือเนี่ยมันจะต้องใช้สหวิชาชีพนะครับก็คือมีทั้งครูนะครับคุณหมอนักวิชาชีพ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยที่ต้องร่วมมือกันนะครับในการแก้ปัญหาในแต่ละเรื่อง
เพื่อช่วยส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กออทิสติก มูลนิธิออทิสติกไทยจึงร่วมมือกับภาคเอกชน สร้างแอปพลิเคชันที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กออทิสติกขึ้นมา
จริงๆ แล้วเด็กออทิสติกเองเนี่ยมีศักยภาพในหลาย ๆ ด้าน เพียงแต่ว่าเราต้องหาศักยภาพเขาให้เจอนะครับแอปตัวนี้เป็นตัวช่วยในหลาย ๆ ด้าน อย่างแรกก็คือช่วยในเรื่องของ daily task หมายถึงว่าให้เขารู้ว่ากิจวัตรประจำวันเขาต้องทำอะไรนะครับแปรงฟันสระผมนะครับ อันที่ 2 ก็คือการฝึกกล้ามเนื้อ การลากเนี่ยเป็นตัวพื้นฐานของการเขียน อันที่ 3 คือการสื่อสาร ซึ่งปกติพ่อแม่เนี่ยจะต้องทำเป็นการ์ดรูปแล้วมาสอนแต่อันนี้คือพ่อแม่สามารถถ่ายรูปพูดอัด แล้วก็สอนให้เขาพูดตามได้ จะเห็นได้ว่าเด็กที่ไม่เคยพูดได้มาก่อนเลยเป็น 10 10 ปีเนี่ยสามารถที่จะเล่นแอปนี้แล้วก็เรียกพ่อแม่ได้พูดสื่อสารได้ เพราะฉะนั้นความเครียดเขาก็ลดลง
ศูนย์ฝึกอาชีพออทิสติกไทย เป็นสถานที่หนึ่งที่นำแอปพลิเคชันนี้มาใช้ในการเรียนการสอน
แอปพลิเคชันแล้วก็แท็บเล็ตนี้นะคะ จริงๆแล้วก็ที่ใช้ก็คือจะเป็นทักษะทั้ง 9 ทักษะนะคะ ก็จะเป็นพวกทักษะการเลียนแบบการสื่อสารนะคะ แล้วก็ทักษะความสนใจนะคะ ก็เอามาประยุกต์แล้วก็มาใช้กับเด็กกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ที่ใช้แอปแรกก็คือจะเริ่มจากง่ายไปหายากนะคะ ในเรื่องของภาษา เด็กไม่รู้จักสิ่งของ เราก็จะใช้แอปนี้มาช่วยถ่ายรูป บันทึกชื่อ แล้วก็บันทึกเสียงนะคะ ถ้าเด็กไม่สามารถพูดได้ เราก็จะกดที่ภาพ มันก็จะมีเสียงออกมา มันก็เป็นการกระตุ้นให้เด็กพูดนะคะ
แล้วลูกก็มาเรียนอยู่ตรงนี้ ลูกก็โชคดีไปด้วย เด็กคนอื่นก็โชคดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้มานะคะแรกๆเขาให้มา3แอป มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ อย่างสระผมอะไรอย่างเงี้ยควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องสระต้องใส่แชมพูต้องใส่อะไรอะไรเงี้ยเขาก็ไปทำได้
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแอปนะครับทั้ง 4 แอปนี้ก็คือว่าดาวน์โหลดฟรีนะครับเข้าไปโหลดได้ใน App Store ทั้ง iOS ทั้ง Android นะครับก็สามารถโหลดเข้ามาเล่นได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ search คำว่าAutistic Thai นะครับก็จะมีแอปหลาย ๆ แอปขึ้นมา ก็จะมีTrace and Share นะครับแอป Communication แล้วก็แอปตัวล่าสุดเนี่ยเป็นแอปชื่อว่า Care Kare นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นได้เลยนะครับ
เมื่อเด็กออทิสติกได้รับการพัฒนาทั้งด้านการเคลื่อนไหวและการสื่อสาร ย่อมช่วยให้พวกเขาเกิดการเรียนรู้ และช่วยให้เกิดพัฒนาการที่ดีต่อไป